ไส้กรอกมาอย่างไหนดูดิ โอ
ไอพี่เจิด้ในแมมเบอร์
เฮ้ยทำไมแต่งตัวไก่จังเลยอะไก่เหมือนตัวจริงหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยต้องมาแบก ไก่เนี่ยโอ้ยเอาไอ้จอร์จตายห่าไปแล้ว
Let's go ไอ้จอไปแล้ว
Thanks.
มันฆ่าสอนอ่ะมีคนอยู่ข้างล่าง
โอ้ยจอร์จโคตรไก่เลย
ก่อนก่อนนะเป็นอีกแล้วอ่ะเป็นไอ้กล่องอีกแล้วอ่ะ
วันนี้เบิ้มจะไปแกล้งไอ้เจิดป๊าป๊ายังไม่เคยเล่นเลยเอาชวนเจิดกับจอร์จเล่นดีกว่าวันนี้ป๊าเอา เอาเฮ้ยไม่เข้ามาวะอยู่
เฮ้ยเหมือนเพิ่มเลยโอ
เฮ้ย เฮ้
้
ยนี่มันไก่นี่หว่าเนี่ยตัวอะไรเนี่ย
ไอ้เบิ้มก็ก็ไอ้เบิ้มมันทำเป็นตัวละครเลยพี่จืดดูดีไหมเบิ้ม
เฮ้ย
ไส้ไส้น่ารักหรือเปล่าแล้วนี่อะไรอะไส้กรอกมาอย่างไหนดูดิโอ
เฮ้ย
ไอพี่เจิด้ในแมมเบอร์
เฮ้ยทำไมแต่งตัวไก่จังเลยอะไก่เหมือนตัวจริงหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยดูนี่ดูนี่
ดูไอ้เบิ้ม
เออ ทำไมมันมีท่าด้วยอ่ะ
เอาสักมีเลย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 
เออดูท่าดิดูท่าดิขี้ไหลมากเลยดูนี่ดูนี่ดูนี่งงอ่ะงงอ่ะดูดูดู
เอามาไงอ่ะ
นั่งแอกเลยดูเอกดูเอกดูรถท่าดิ อยู่ปักธงจอดมึงดูปักธงจอดปักธงใส่กรอกอะจอด เท่กว่าปักธงเฮียดูดิ
แล้วว่า
ปักธงอะไรเห็นเป็นดาบ
โอ้ มา
หอกเขาเรียกหอกดาบอะไร อย่างน้อยๆหอกก็ไม่ขาดเหมือนธงกากๆหรอวะ
อ่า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 เป็นเรื่องแขวนแขนแล้วเราแขวนแขนโอ้ท่าเยอะจังวะ
ได้เพราะมันเจอกว่าจอนี่พี่เจอ
กูไม่ต้องเล่นแล้วโชว์ทั้งเกม
เดี๋ยวพี่แจกของนะจ๊ะนี่แน่เอาเงินไปเอาไปเลยไอ้พวกไก่เอ้ย
ก็ มันก็โดนจริงตายพี่จืดคอยดู
กูใช้ท่าเดียวนั่นแหละจนจบเกม
กดเลยเจิดกดเลย
อะไร
โอ้ยต้องมาแบกไก่เนี่ยโอ้ยแบกไก่กาอะไรเนี่ย
Let's go
hello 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 กินข้าวแรงแล้วบอ โอ้ดูไอ้ไส้กรอกกากาคนนั้นสิ
เฮ้ย
ไม่ได้บูดี้บูดี้เลยนะ โดนเลยนะ
นี่อะไร
ตามพี่มาไอ้น้อง
มีตู้ไดเบอร์มามีตู้ไดเบอร์พี่เจิดมีตู้ไดเบอร์มีตู้ไดเบอร์มีตู้ไม้
เฮ้ย ไอ้โอ้ ย บ้าเอ้ย
ไอ้จอยมึงแอบดูตูดกูปะเนี่ย
ไม่มีคนมาเบิ้มคนมา
Number four, leave the team.
กูไปแล้วกูมาเองดีกว่าไอ้เมโต้
เออเรามึงไปลงแล้วมึงตายก่อนนะ ไอ้พิตตี้ลงพิตตี้ลงมาแล้วด้วยสวยแล้วกลับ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 ก่อนกลับก่อน
มีวางหน้าด้วย อ้าว
อ้า
อ้าวแล้วไม่สู้เหรอวะ
ว
อ้าวแล้วเพื่อนไม่มาด้วยอะดูดิดูสภาพนั่นมันยิงกัน
บอกก็บอกให้กลับให้กลับกลับกลับอ่ะ
กูหันกลับมากูเห็นพวกมึงแยกออกไปตั้งนานแล้วอีฝ่ายเอ้ย เบอร์สี่นั้นใครเจอเหรอเจอระวังนะมีคนนะ
ดาโดดีดงดีโดดีดงบอกไอ้คนมาดีกว่าให้มันระวังซอยคะแนน
ว้ามันยิงดอนเหรอเก็บคิวไปดีครับ
ยิงบอดหรือเปล่า
ไม่ใช่มันคือคนมันคือคน
บอท
บอด เดี๋ยวเพิ่งตายนะเดี๋ยวพาไปขี่มังกรกับหมู
มังกรด้วยเหรอ
ใช่ไปถามจอร์จดิวันนี้เพื่อพาจอร์จ
อันนี้มังกรเหมือนไวกิ้งเลยพี่เจอดูไวกิ้งหรือเปล่า
ไปขี่มังกร ใช่มังกรพ่นไฟด้วยมังกรพูดได้ด้วยมังกรพูดได้ด้วย
ไวกิ้งคืออะไร
ไวกิ้งไงมันเจ้าม้านินมังกรน่ะ
ถามจอร์จดู
มังกรอะไรพูดได้วะ
มังกรพูดได้จริงใช่ไหมจอร์จ
ได้มันพูดได้หมดสวัสดีครับเจ้าอนุชา
ใครขี่มันมันจะเรียกชื่อคนนั้นเว้ยจริงๆ
จริงเหรอ
ใช่คนโหดมันก็จะเรียกชื่อแต่ถ้าแต่งตัวมาเจอมันก็จะเรียกไก่ไก่
มันมีด้วยเหรอ
มันก็จะถามว่าจะไปไหนไอ้ไก่
ใช่ เราต้องพาเจิดมาแล้วเจิดไม่เชื่อว่ะ
หลอกปะเนี่ย
ไม่หรอกจริงๆเดี๋ยวพาไปดูจริงๆ
ผมจะไปด้วยจะดูคนเดียวมันจะไปฆ่าดอน
ก็อยู่กับเจิดไงจอก็อยู่กับเจิดไง เอ้ยคนคนคนเนี่ยคน
อะไรอ่ะ
เฮ้ยมันลงแล้วจอดมาจอดจอดจอด
หลอกวะน่ะ
บอมอยู่ไหนก็ไม่รู้เดี๋ยวหาก่อนเดี๋ยววะมันอยู่ไหนวะ
มันอยู่ไหนกันวะ
โอ้ยอยู่กับคนละที่กันเลยเนี่ย
นี่ล้มหนึ่งเออหัวโคตรเจ็บเลยน็อกหนึ่ง
ตายแล้วพี่จืดอ้า
Down.
อ้า อ้า
เอาไอ้จอร์จตายห่าไปแล้ว
My respawn.
ไอ้เจ้าไปแหละ
Thanks.
มันง่ายสอนอ่ะ
โอ
บอกให้มาตามบอกให้วิ่งตามไงไม่ฟัง
้
วิ่งไปไม่นานมันหลอกง่ายสอน
โอ้ ต้องให้สอนไม่ได้จัด
เออไอ้จอร์ดี้เล่นจานแล้วมันก็จะไก่กากเหมือนเดิมเลยนะ
ไปเจ๊เจ๊ย้อนหน่อยดิเพิ่ม
ทุกคนดูไอ้จอร์จโคตรไก่เลย
นี่ไงมีคนอยู่ข้างล่าง
ไปทำไมคนเดียวนะโอ้ยเหลือก็ไม่รอเพื่อน
เพิ่มมันขับรถอะไรมา ตอนนี้มันเล่นเป็นมันเล่นเป็นระวังตัวไว้
ไหนคน
ล้มล้ม ไอ้จอมันลงรถยังไงวะ
ทางใต้แม่แบบบนขวา
โอ้ที่บอกว่าล้มล้มนี่คือไม่ได้ยิงเองอ้าวมีคนมีคน
ข้างบนขวามันจะ
มันกิ้งหนีแล้วมันกิ้งลูกบอลหนีไปทางขวามือ
ขวาขวา
ขวา
ขวา ข้างบนมีพี่เจิด
เถียงหน้าไม่รู้เจิดไปชุบจอร์จก่อนเร็ว
ด้วยจ้าด้วยช่วยด้วยช่วยจ้าด้วยจุ๊บจ้าด้วย
เจิดยิงใครอะ
จุ๊บจ้าพี่เจิดยิงข้างบนมันมีตัวดักอยู่โอ้พี่เจิดยิงล้มเลยว่ะ
โอ้ยโคตรเก่งไอ้สัส
ไป
บอทหรือเปล่านี่ไงมีคนมีคน
พี่เจิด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 โทษทีพี่เจิดดีกว่าว่ะ
แตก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 ซ้ำซ้ำ
ไอ้พี่นะ
ซ้ำซ้ำ
อ่ะ
เดี๋ยว
มาแล้ว
ใช่ เราจะตายวงกันหมดแล้ว
ได้มีรถจะเจอกันรถนั้นเจอกันรถนั้นไม่เอาปืนแล้ว
กลับมารับหน่อยอุ้ยเดี๋ยวตายหมด
แน่แน
บอกแรงไหมอ่ะ
่
ดูมันไม่แรงแต่มันไกลมากดูดิเราอยู่ไกลมากเลยวิ่งไม่ทันแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรวิ่งไปวิ่งไป
อ่ากำลังที่อยู่
มองหาเอ้ยมีรถบัสด้วยเดี๋ยวโบเอารถบัสไปรับ
อ้าวรถจอดนะจอดจ้ารถมารับ
เอางั้นมามาจอมารับมาจอมีรถนั่งได้กี่คนน่ะ
ใครก็ได้เดี๋ยวกูตายก่อนเร็ว
นั่งแค่สองคนนั่งแค่สองคน
สองคนไปรับเจิดเลย เนี่ยอยู่กับ <laughs> กางเกงก็ไม่ใส่ มึงไม่มีกางเกงเหรอจอเจิดไม่มีกางเกงเหรอเดี๋ยวผมซื้อกางเกงให้ใส่
อะไร เพิ่มไปก่อนเลยเพิ่มไปก่อนเลยเสียสละ
จอดเข้าวงไปเลยเดี๋ยวจอดตาย
เอาแล้วไหน
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาไอ้จอดเร็วไอ้จอดขับรถ
เอาเร็วนี้ก่อน
แล้วถอนนี้ไป
เจิดมันขับยากมากเลยคันนี้
ไป
นิ่งกว่าเดินนิ่งกว่าเดิน
พันยาด้วยนะเพื่อน
ขอยาหน่อยขอยาหน่อย
เจิดทิ้งได้ให้แล้วเจิดทิ้งมึงทิ้งทุกอย่างเลยปะเนี่ยสะพานเจิดไม่มีสะพานเจิดต้องว่ายน้ำ
โอ้ยที่บ้านที่อยู่
ฮะโอ้ยนั่งรถมากูต้องว่ายน้ำอีกกันเนี่ย
นี่ไงถึงแล้วเนี่ยไปแล้วไปแล้วอู้ตายตายแน่ๆเลยโอ้ยเจิดข้างหน้าเรามีคน
อ่า เมื่อมาเหรียญเป็นจุ๊บหน่อยมาเหรียญเป็นจุ๊บหน่อยไป
เอ้ย
เฮ้ยเอา
น้ำ ไปเราจะขึ้นมาเราจะขึ้นมาแต่
เจิดวิ่งมานี่แล้วเจิดวิ่งมานี่แล้วมาหาเบิ้ม
ไหนอ่ะ
เบิ้มอยู่ในบ้านโอ้ยโอ้ยเจิดเบิ้มมาแล้ว
สอยคนแน่
เจิดวิ่งมาแอบกลางหินไว้แอบกลางหินไว้ นี่นี่มันบินอยู่ตรงนี้เจิดเดี๋ยว
ไปไปตัวมา
เอ้า เอ้า
โอ้ยมันเป็นคนมันไม่ใช่บอท
ไปไปดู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 เอ้า
โอ้ยมีคนยิงมา
โอ้ ยสุด
ไป
มี
ยอด
จะว่าไปว่าไปว่าไอ้
เจิด เจิดสู้สู้เจิดสู้สู้หุยแล้วหุยหุยแล้วหุย
อะ ผมจะไปเจอตัว
หุยแล้วหุยหุยแล้ว
มึงเดาอะไรของมันวะ
เฮ้ยแล้วกูมา
มียาบอกเจอระวังเดี๋ยวโดนคนนะระวังมันยิงอยู่บนเขาเลยมันยิงเราอะไปช่วยจอนก่อนได้ไหมน่ะ
บอกว่า Help me help me help me please
นี่ไงกำลังมาช่วยแต่ไม่มียาแล้วนะ
อ่า
โอ้ตายวงอ่ะ
เป็นอีกแล้วอ่ะเป็นไอ้กล่องอีกแล้วอ่ะ
เอาดูดูเอาดูดู
เอามันเอาเหรียญมึงไปแล้วนี่หว่าแล้วกูวิ่งกลับมาทำไมเนี่ย
เอาใครเอาไปอ่ะ
เอามีเอายังเหรอยังไม่มีคนเอาไปเหรอมีแล้ว
นางนาง ไม่รู้จะไม่ว่า
มีคนโอ้ยังไม่มาเดี๋ยว เพิ่มไปชุบ
Please pick up my respawn.
เออ
Thanks.
ไม่เขาไปเก็บพี่เจอไปเก็บพี่เจอตาไปเก็บพี่เจอตาว้าว
เออ
เวิร์จะตายหมดแล้วเนี่ยกูจะไปเก็บใครได้เนี่ยโอ้ย นะมึง
โอ้ไปเก็บพี่เจออีกอ่ะ
ทีละคน
เอาที่หมาย
โอ้มันแต่ว่าจอนกลับมาแล้วจอนเลือดเต็มนะแต่เบิ้มเนี่ยจะตายห่าแล้วเนี่ยยาหมดแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ย
ไปแล้วนะโอ้ดูดูจะพี่เจอตา
โอ้กูกูไม่มียาแล้วตายตายเบิ้มตายหมดแล้วสุดท้ายแล้วจริงๆนะ
ไอ้บ้า อาจารย์ตัวไอ้บ้าป่ะ
จอจอจอไปช่วยเจิดก็พอไปช่วยไปเก็บอันนี้เจิดก่อนแล้วเบิ้มจะตายหมดแล้ว
โอ้พี่เจอดุใครขัดจอยมากเลย
เออกูมาเก็บเองก็ได้มาเจิดมา
ว้า
เจิดมึงเกิดมาเจิดเอาเกิดไม่ได้อีกไม่มียาให้กูเลยเหรอเจิด อ๋อดูเลือดเบิ้มดีหมดแล้วเนี่ยตาเอ้ยมีเบนเน็ตมีเบนเน็ตเอ้ยเอ้ยเอ้ยตายกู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 ตายไ
โอ้
โอ้เดี๋ยวเราไม่หาแล้วไม่หาแล้วใจดีๆไว้
โอ้นิดเดียว
จอร์จอยู่นี่ไปไหน โดดเข้าหน้าต่างมาเร็วๆ
มันก็กระโดดออกมาดิวะไม่ได้เหรอ
ดึงดึงเร็วๆนี่นะเพิ่มของเก็บนะโอ้ยเออเพิ่มจะตายโอ้ย
พัดพัด ไม่อยาก เราไม่มียา ไปแล้วดีกว่า
หนีไปเพื่อนหนีไปหนีไปหนีไป
อาดา
จอร์จจอร์จวิ่งไปชุบเจิดก่อนเลยเพราะว่าเพิ่มเก็บมาแล้ว
อ่าไปไม่ถึงแล้วไปไม่ถึงแล้วตา
ถึงถึงเพื่อนถึงเราต้อง <laughs> ทำไมชีวิตมันอนาถาขนาดนี้วะ
อ่าจะถึงแล้ว
ดี
จอร์จ
จอตายอ่ะ
ฮะ
อ่า
โอ้โห
จอร์จอยู่ไหน จอร์จอยู่ไหนเอามันชุบไม่ได้มันมีคนชุบแล้วตู้นี้มันชุบซ้ำไม่ได้
อ่า ก็ก็ว่าจะไปจุ๊บไม่ได้
มันตายเพราะเราชุบกันอยู่นี่เราไม่ต้องไปไหนแล้ว
โอ้โห
ชีวิต
Marking target location.
ชีวิตมันไม่ง่ายอย่างที่คิด
Marking target location.
ยาหมดแล้ว พ่อใครพ่อกลับไปช่วยไอ้จอร์จคนเดียวเลยที่แม่น้ำ
โอ้ ต้องมาช่วยจอนนะรอดไปแล้ว
พ่อกลับไปช่วยจอร์จคนเดียวเลย โอ้เจอคิวได้ตั้งสองตัวเลยอะดูดิ
ธรรมดาธรรมดาอุ้ย
คิว
สีคิ้วอะครับสีคิ้วอะครับไม่ใช่สมอง